สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องเบิ่์สมสุมสบ่อเด้อเมื่อนี้เขาจะออกแห่งงานรวมทุกคนโอ้ใส่แห่งงานรวมอีกแล้ว อะไรคุณพี่สบายดีพี่น้องแนก็คุณพี่ก็ได้ออกให้งานรวมเห็นน้องข่มาอยู่ว่านี่จังหวะด้วยสินะรทำินะ๋อ้ข่อืจม่นังวะขามน่องข่ปามาทกระชิดกลับเมื่อเปลี่ยนสุดนะบริเวณจังดอกินแล้วมัน่แล้ก็จัปกลางเงด้ ออกแค่างงอนรวมออกทม้นทางมี้อกเลยใส่รถอันนี้ใส่รถอันนี้เกียร์แล้วก็ขึ้นมา้นทางทับทมไว้แนมาเบาแพงและสูงกระหม,โมี่เหลือกิโลอีกิด เห็นเธอบอยอยู a m ปล่อย็นมาเห็นบนทางนำหมู่เ้อหรอาสาบบัตรบัตรน,น้ำมงพางกระหอแ่งานคงพลทาง กายนี่นกาไปกล้ในภูเขากันเด็กมาทมพี่เนยใส่ให้งานคนคือเก่าตันนี้มันยังใครอยู่ตันนี้เนาะตอนหันตีเหลือกใน,นหมู่โกมัตาันตีเด็ดนะไน้เหนนะนะลือกแข่งอยู่ดีตัวน,นั้นนะอันนี้ต้องเอารถไปทมมดแล้วนเนาะเฮตตอพี่เขาใบบ้านอันเท่าพูลเข็อันเขตดพี่สดน้องแต่ เจ๋อเจออเราเป็นคนบันด้อมเฮ้เราเห็นเห็นอยู่คูบ้านเฮ้ยอันหนาวมาด้วยเจ๋อจออเราไปอยู่คูบ้าน ไปพอละอไปพอเวลาน้องแต่เห็บเห็นเ้าจ่อยว่าเ้าจ่อยอยูน่น้มงแล้วในชะ่ไหมทางสามแยกดูดูมด้วยอสามแยก ส uh, ีสว่างนามองอันนั้นกับน้องแต่แต่เป็นกลุ่มนามงชาวบ้านเห็ดแต่ไส้ไปไส้เนี่ยเห็ดเมื่อบ้านเท่าหูข้าวหน่องไส้มาเด้อวันนี้เอื้อยไปได้ไหมวันนี้เห็นน้องไส้ไหมซ่องนั่แล้วได้ซ่องนะ ม,ออมาหาตมันย,ยากีแนีเลเออบอกคครมาเรายาเขาก็จะไปหาเราก็ได้ไปถ่ายว่าจะซื้ขขอเดยพอดีว่า fc ทางอันนั้นบมเน fc เราเพ่งเอาเป็นเป็นผ่าอาจารย์เป็นอยากเอาผ้าป่ามาบ้านเป็นอยากเอาผ้าป่ามาบ้านมาสั่งวัส,สั่งว่าบา้านเท่าเนี้แหละเพิ่นก็เลยสิมาเอาซอง แล้วก็เดือนสามเปินสิมาอาปปามาทากฝั่งไทยขอนแก่นอาจารย์อยู่ขอนแก,ก่นานเพินเฮดมากาอนโมโตนาสาถุนํำเ่อเนาทุกคนเนาะโอ้ให้เปินไปแก้ใส่เอาโอ้วมัสีย่ามวังคีแต่ข้าวยาวางไว้อะไรเพินไปพิมพ์เอาแมน,นปิเนออง่นาน แ้งคุณคุมน้องแต้พี่เราคุมคุมน้องแตะเฮจยบุนเด้ขเขาอกำอลังมา ได้อยากได้ทุนเห็ดทุนทางเด้นอนไพน์น้อสไม่เห็ดทุนเอาทาุนทางเหตบ้านเฮาวันนี้พากันกวดกันขวดขวดขวดสใส่แรงงานมือลูกเคยเบาเคยหลาอยากนี่ร <laughs> ะเถื่อนี่ระเถื่อเห็นแล้วหรือครับหายไปคือเก่าวะ ขุมน้องแต้อันนี้คุมน้ำโมงใหญ่มันมีบันหน่อยกับบันใหญ่เด็กสี่อย่างไปเบอร์ห้างนี่กอนปีนี้ให้น้นองไส้ลงเห็ดปีนี้นะให้น้องไส้ใส่แห้งู้ขาใส่เงินพอป้ขาเป็นหัวหน้าขอปุ๊ผู้ขาต้องกันจะสันปันส่วนแหงงานให้น้นองไส้เห็ดปีนี้ในปีใกล้นี้นู้ขาทั้งทั้งแห้งแล้วก็ทั้งเงินปีนี้ ปีนี่ขอเป็นจ่ายเงินแทนให้น้องชายเป็นคนออกแหงแหมแดดด้วยทุกคนฮองเฮียนมอปายนาโมง หมักเงินาากันแต่เราหมักไงงามงามอู้สองหลังสามหลังอันนี้คุม้มันน้อยคุ้มน,น้อยคุ้มันน้อยเป็นนายคุม <laughs> นนค้มเนาะ <laughs> พุดนะเ <laughs> พื่อจะ,ดะดได้ก้อนแต่ละก้อน <c oughs> มีรถจกนเนาะเพาะว่าเนาะใส่รถจกต,กตักตักใส่คืออยู่จังเอาแหงคน เ้าแหงคนทีนหลัง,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 งอันนี้นะออใส่รถจกตักขึ้นมากสิจังงั้นพมนเนาะอันนี้คงมาันด้อย ไปดีวัาหนาน้ำผ่าทาั้งบังกุบันน้อยทางนี้คนบลาอายทางนี้กุบันน้อยทันะ้งผนเส้นทุบขุบขบคุมทางน้องซีโนทางไปน้องซีโนตะกี้น้องซีโนตะกี้กับเป็นของบัตน,นาำงพี่น้องก็เลยมาเปลี่ยนเป็นของซีสว่างแทนแน้องซีโน ม้วนตวเาู <c oughs> ่เขาใส่เลยระคาขนาดขนาดตทก็ะยังบุยกขึ้นเนอะปันจีใส่อันหลดมาทมทางกับขั้นรหาร่อยกักงบประมาณบ่มีพี่นอ้องเอ้ยบ่มีงบประมาณทมทางก็ได้แต่ละปีแต่ละปีทมไปกับทมถิ่มซื้อทมไปแล้วก็เป็นคุ้ม แค่ไหนเราถือกันบ้านเมืองเราเห็นคอนกี่ซะเกละหน่อยเกละหน่อยเอาเก็ตแต่ละปีข้างหน้ามันเยตาราบ้างเลขอบใจะลูกเ้ยาเอ้ยสบายดีโยายขอบใจขอบใจขอบอะลูกเอ้ยลาเอ้ยสบายดีขอบใจขอบใจขอบนะลูกเอ้ยลาเอสบายดีขอบใจขอบใจขอบใจะลเอ้ยอ้บาด ก็ประมาณสามคนทางเด้ก nope. wow. oh. ็ประมาณรถบ้นน oh. really oh. like ้อยรถบ้นใ่ทั้งร่วมกันเลยอยู่นะเนาะเด็กขประมาณร่วมกันเลยรบนเลิน้นเลินบ้นเลิรนเลอ็านซีรุมเอมอบเห้เพนเลยเอาห้บ้านพนออันนี้เห็ดบานเล้วว่าเท่านัรนนะเล่เห็ด้านสองมือเลยแต่พนวาสมืออะไรอันนที่ซ้ำเนอ้ ยอกแล้วก็จะเอาตีนเกี่ยวไปเอ้ได้ๆตัวสิทัจะมาตสละกอดได้ไว้ท้องไกนี่เอาตักแบบจะเกีียวแบบ เจ้าไปทงคนเมโอยก็ต้นซานนะก็น่ก็ดีอไปเบิงบานใหญ่ต่อไปน้องบันนี่ ไปหาบั่นใหญ่ต่อก่อนเอารถเกียร์เอาลุงคือข้าเจ้าลนะลุงได้นะเอารถไทยมาแล้วเกียร์เอาคือของข้าเจ้านะง่ายกว่าได้นะเกียร์มาแบบนี้ลราจัะเกียร์ที่ร้ายขาตอนเลยท่านนี่เนาะมันจะเป็นคุ้มได้เนี่ยนะขาตอนปั่นใหญ่บ้านใหญ่รอถ่าหลดบ่ หนามากเลยคุณจิจิร้อขาหล่นเห็นข้าเจ้าเกียร์ข้าเจ้าเกียร์ปฐมพันธางอย่างเกียร์เอาเนาะจะไงได้ข้าเจ้าเริ่มเห็นด เงือกข้อกันเป็นหัวผู้เลย bye bye. <S <S ปีนี่น้องชายดอกแห้งงานเด้อพี่น้องเด้อปีนี่นะ mm hmm. ปีกายี่เอื้อได้จบมากระจกปีนี่น้องจบมากระจกแทนเอื้อปีนี่เองตื่นเองมาหาเอา้าไปขอประตูต้องไปใส่วะไม่ใส่วะมอี่ไปใส่วะไปตอนใดวะอีงวะจะไปยืมหมอนนี้เลยยืมส่วนนะ ไปอ,อยู่เพื่อนบ่มีส่วนโซ่จ่อยเป็นคนคุดแขยงเว้ยดิงอยู่บ่ดินมันแข็งมันคุดยากต้องใส่หลอดเขียนเขียนาะจจังจังอัันน้นฝากคอมมาขอบใจพี่น้องเด้อที่กดไลค์กดแชร์เบิ่งนุดขี้ดินกันแก่นพี่น้องเอ้ยไว้ไปพบกันใหมนะ่ในคลิปหน้าเด้อคลิปนปี้ไปแล้วทุกคนสบายดีลมลม